สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะคะ จากปู่ทองดำค่ะ พี่น้องคะเมื่อวานนี้ตัวเลขของปู่ทองดำเขามาเป็น 83 ตรงๆนะคะมื้อนี้นะคะต่องวดสำหรับแนวทางลาวพัฒนาจากปู่ทองดำค่ะ ตัวเลขของปู่สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะปู่
เออเจริญพรเจริญพรเออเป็นจังไดล่ะโยมญาติโยมเอ้ยหมานทุกผู้ทุกคนบ่
ว้ายตรงๆนะคะ 83 นะคะปู่
เอออ่ามันคันมันเข้าบ่เฮ็ดแบบใหม่มันก็สิออกหาสองข้างบนสองหาข้างบนก็มันก็ออกได้คือกันเพราะว่ามันเกี่ยวของกันไปเบิดอยู่แต่หันหันมาเฮ็ดแบบใหม่มันก็ได้ได้แต่เลขล่าง
ค่ะ
อ๋อคันสมมุติว่ามื้ออื่นมันเฮ็ดเลขแบบเก่าออกแบบเก่าคือเฮ็ดของคนไทยเฮานี่เฮ็ดแบบคือของออกสลากไทยเฮานี่มันอาจสิติดทั้งสองทางเลย
ค่ะ
แต่มันเฮ็ดแบบใหม่อาจจะติดทางเดียวคือเก่า
ค่ะ
แต่กะเดี๋ยวจะไปวัดไปดวงมันแห้งแล้วล่ะเอาแต่สมของหอมปากหอมคอไม่ออกมีตัวนึง
ค่ะเบอร์
ก็จะไปหนุ่มไปเยอะใช้คักหลายมันมันแนวบันไดเด้ซื้อห้อยซื้อปลาทูแหม่
<laughs> ค่ะ
ยังบ่ได้แหงยังงั้นก็ได้กินก้อยงัวไปแท้ตัว
ค่ะบัว
ก้อยงัวถือห้าสิบบาทคันคันปลาทูก็คือถือสิบบาท
ค่ะบัว
อ่า ปานนี้ปู่ก็มีเลขอยู่หกคู่
ค่ะ
แต่มีเลขที่ว่าอยู่สองคู่เด้อสิบอกให้
ค่ะ
เอาเลขที่ว่าก็สิฮู้อยู่เนาะเลขที่ว่าเนาะ
ค่ะ
ฮู้ว่าเลขที่ว่ามันเลขอีหยัง
เออบ่รู้ค่ะ บ่รู้ค่ะบัว
เออเลขที่ว่าเด้อสิบอกดอก
ค่ะ
อ้าวมาคันเหลือจักนาทีก็บอกเลยนะสิได้สิได้ปล่อยเลขออกให้
ค่ะอันเหลือหลายอยู่ค่ะอันเป็นอันนี้ของกับนาทีกว่าหนึงค่ะปัวเขาคลิปหนึงเขาให้สิบนาทีค่ะ
ว่าได้ เออว่าหาพ่อได้ญาติโยมเพิ่นได้เอาไปเสี่ยงมาแลง
จ้าปัว
แต่มื้อนั้นเนาะปู่ให้ไปแล้วปึ๊บเขาก็ขึ้นมาปู่บ่ได้เสี่ยงดอกปู่ก็เขียนแล้วปึ๊บก็ไปขังทิ่มไปขังหมอนนะหมอนสามเหลี่ยมแต่ก็เข้าไปนอนในห้อง
ค่ะ
โอ้คนที่แกล้งมาฝันว่าไปถึงแหโอ้ไปถึงแหไปลักเอาปลาตอนไหม
ค่ะ
แล้วว่าปลาเขาใหญ่แล้วมาแลนมาเขาออกมือเขาสามตัวเฮี้ยงกันสบรวมอยู่กับกำแมนทั้งสองมือเลยเดี๋ยว
วาย
เลขเข้าตัวนี้ว่าฉันคือใจลูกคุณว่านั่งโจโฮเลยบัดอ้าว เลขสิออกเปียดสามเด้นี่ว่าฉัน
ค่ะ
ไปแล้วว่าเนี่ยมาเช่ามากเขาฉันทั้งนั้นเดี๋ยวเขาแล้วว่า กูจะโทรไปบอกอีนั่งหน่อยพ่อน้อง <laughs> เลขมันเข้าแล้วเขาก็ต้องซื้อเราเลยว่าก็บอกว่ากำจับว่าเลขมันจะออกสุดสุดร่องเรื่องงวดนี้มันเป็น
ค่ะ ค่ะ
น่ามันญาติโยมเพิ่นได้ยินเพิ่นก็สิได้เบิ่งสุขูทุกคนใน YouTube ก็สิสิได้เบิดอยู่ว่าหั่นเนาะคือใจดิ
ค่ะ ค่ะ
แต่บัดนี้ ปู่ก็สิบอกเลขเด้บัด
จ้าปู่
ของงวดวันที่เท่าใดสิบสองบ่
อ่ามื้อนี้เดี๋ยวนะคะข้าน้อยเบิ่งมันก่อนมื้อ
เออสิบสองละแม่นออกวันศุกร์สิบสอง
สิบ เออแม่นแม่นค่ะมื้อนี้สิบเอ็ดนะคะปู่ออกมื้ออื่นสิบสองค่ะปู่
เอาฟังเด้อ
ค่ะ
เตรียมเขียน
ค่ะ
เอาเอาตัวเด่นก่อนเนาะ
ค่ะปู่
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ค่ะ
สองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
เออแล้วประกันหนึ่งหกกลับครับ
หนึ่งหกค่ะ
สองหนึ่งสอง
หนึ่งสองค่ะ
ศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งค่ะ
ฟังเลขสีบาตัวรองด้วยบันเดอร์สิบเอ็ด
สิบเอ็ดค่ะ
สี่สี่
สี่สี่ค่ะ
ตัวรองเขียนไว้ต่างหากข้างใต้
เออตัวร่องค่ะ
เออเขียนไว้ข้างใต้ตัวรองเด้อเด้อ
ค่ะ
แต่เที่ยวนี้ แต่เมื่อคืนเพิ่นมาเกี่ยวแล้วล่ะ
ค่ะ
มันออกชุดเด่นก็ออกชุดไหก้อนชุดรองกับเป็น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 ไปได้คือเป็นเป็นเลขล่างกับบ่ฮู้ตัวรอง
ค่ะ
เพราะว่ายังบ่ตี พยานมันออกสิบเอ็ดอยู่ข้างล่างน่ะ
คือว่าจังสั่นค่ะปู่
โอ้กับฟันที่เล็กหน่อยมันยืนเฮี้ยงกันอยู่เนาะ
อ๋อค่ะปู่
เล็กหน่อยมันยืนเฮี้ยงกันอยู่ ก็จะว่า
ค่ะ
บ่ได้เสียงเลขเราก็เขียนไว้แล้วก็เฮ็ดแบบเก่าน่ะวางไว้ข้างหมอนทั้งนอกก็เข้าไปนอนในห้องมันก็ ก็เลยก็ไปจำวัดแล้วมันก็มาฝันเกี่ยวขอนที่แก่แบบเก่าเด้
ค่ะ
แต่หมายแรงอาจสิฮู้อีกรอบนึง มันสิเปลี่ยนแปลงจังไดมันก็มันต้องเกี่ยวของ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผู้ว่าบ่เปลี่ยน อยู่นี่คันบ่ออกคันบ่ออกสองหนึ่งกับออกสิบกับกับบ่ออกสิบหกแค่นี้มีอยู่แค่สามตัวที่มันสิเป็นไปได้
ค่ะ
แต่เลขแต่ปูนี่มักเลขหนึ่งหก
โอ้ปู่มักหนึ่งหกนะคะ
เออตัวรองมันคือมักสี่สี่
ค่ะ
แต่บ่แน่เด็กอาจจะมืออื่น มันสุกเนาะมันเคยออกเอาอยู่มันเคยออกเอาอยู่มันสุก
ค่ะ
เคยออกเอาอยู่มันมันออกเคยออกเก้าสองสองอยู่แถวนึง
อืมค่ะ
แต่แถวนี้มันเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งกับบ่ฮู้หรือเก้าสี่สี่กับบ่ฮู้ละ
ค่ะ
แต่ก็บอกไปซ้ำนี่แล้วก็ก็ก็บ่ฮู้เนาะเขาเฮ็ดอยู่พุ่นเขาเฮ็ดอยู่พี่
แม่นค่ะปู่
แนว ผู้หนึ่งให้อยู่ประเทศลาวผู้หนึ่งดันพ้นอยู่ภาคไทยประเทศไทย
ค่ะปู่
มันก็บ่แน่เด้
จ้ะ
เนี่ยตัวนี้ก็บ่ต้องไปห่วงมันดอกเลขสูตร มันเลขสูตรมันว่ามันเลขนั่นทั้งกับคันมันสิถือเพื่อสิมาเกี่ยวดอก
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ อยากสงสัยแน่เด้อ
สงสัยว่างใดค่ะปู่
ญาติโยมเพิ่นสิเพิ่นสินั่นนำบ่หึไอ้สุดข้างบนฟังมันออกว่าหั่นเพราะสุดมันหายไปหมดก้อนนี่มันออกมันบ่ออกไหม
มันมาออกตัวรองแล้วงวดหนึ่งหันค่ะปู่
มันบ่ออกตัวรองเขาย่านมันซุ่มซุ่มเก่ามันสิออกไหม
ยันซุปเก่าสิออกซุมเก่าหมายถึงสุดรองหรือสุดเน้นคะซุมเก่า
สุดเด่นสุดเด่นทั้งเลยสุดที่มันเคยสิย่านมันออกคือสามสองสามสี่สามห้าห้าสี่สองห้าสองสี่นี่เขาย่านชุดนี้มันออก
อ๋อเขียนไว้ให้เพิ่นได้ก็ได้ตัวน่ะค่ะปู่
เพิ่นก็สิบ่ว่าหลายติ
โอ้มันเป็นสุดเด่นของงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะปู่
แม่นมันเป็นสุดเด่นของงวดที่ผ่านมาแต่ ในความฝันของปู่เนี่ยมัน ได้เลข 83แล้วแต่ข้างบนนั่นเห็นคนสองคนขึ้นไปทั้งหลังคาเฮือนก็ปู่ว่ามันสิเป็นสองหา
ค่ะ
นี่ระยะเลขสองหามันมาออกงวดมื้ออื่นเนี่ย
สองห้าบ่ค่ะปู่
นี่ละ เออในกลุ่มเลขเด่นถึงงวดที่ผ่านมาเนี่ยยันมันมาออกงวดมื้อวันที่สิบสอง
โอ้
ยันมันมาเป็นบนวันที่สิบสอง
ค่ะ
สาเหตุมัน
ค่ะ
บอกว่าซุ่มสิคอยให้เจ้ามือนี่ มันต้องมีคู่หนึ่งเขา อยู่ในนี้
ค่ะ
สิคันบ่คันบ่มันคันมันบ่ออกสิบมันก็ออกสิบหก
ค่ะ
แต่ ปูให้ไป บอกไปไว้นี่มีซุ่มสองศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสิบหกนี่ มัน เข้ากลับเอา
ค่ะ
มันก็บ่ได้กลับแต่สิบเอ็ดกับสี่สี่นั่นนะ
จ้า
แต่ก็ก็อยากคอยคอยระแวงเลขซุ่มซุ่มสุดเด่นงวดที่วางเมื่อวานนี่ไหม
ได้ค่ะปู่
คอยระแวงยังแห้งเลยเลขสุดนี่
สุดเด่นของเอ่อหมู่บ้านนี่เนาะค่ะปู่เนาะ
เพราะว่า เออสุดเด่นของเมื่อวานนี่พยานมันโง่มาออกมือวันที่สิบสอง
จ้า
เขียนลงให้คนนั่งก็ได้เขียนแต่ยุทธ
เดี๋ยวเขาน่ะ ค่ะแม่นเขาน่ะสิเขียนให้เพิ่นอยู่นี่ค่ะแล้วแต่เพิ่นสิพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะปู่เนาะสุดนี่เนาะ
ก็ได้ ให้ให้เจ้าเขียนหัวข้อตัวนี้คือว่าสุดร่องเด่นของงวดก่อน ย่านโง่มาออกงวดวันที่สิบสองมาถึงได้เอามาเพิ่มเข้าไปอีกกันปูเพิ่นสั่งให้เฮ็ดจังซี่อยู่นั่นแค่นั้นจบ
ได้ค่ะ ค่ะปู่
มันจังซี่เด้พอเราแว้งเราแว้งมาเขา ขึ้นมาเมื่อวานนี่เขามานั่งพิจารณาเบิ่ง เมื่อออกซะนะมาออกวันที่สิบสองซะเนาะว่าซั่น
ค่ะ
มันเคยเป็นมันเคยเป็น มันเคยย้อนสอน ก็สิ
อืม
ก็สิระแวงน่ะมันเคยย้อนสอน
ค่ะ
ซุมมื้อนี้ ไม่ออกไม่ตนผู้มันซื้อมีทุนหน่อยๆก็ซื้อตัวละบาทสองบาทสามสิบห้าบาทสามบาทไปเอามันก็บ่จักคู่ดอก
จ้า
เบิ่งเด้อคันมันผู้ว่าเนาะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบไปกลับนี่หกสิบบาท
ค่ะ
ไปกลับนี่หกสิบบาทแต่ซ้ำนี่ ซุ่มสุด ของเก่า
ของสุดหมู่บ้าน
ยันมันย้อนสอนเออชุดเมื่อวานยันมันย้อนสอนแต่ซุ่ม ซุ่มไอ้แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดสองนี่ยา
ค่ะ
พอมีไปแล้ว
ค่ะ แต่ว่าห่วงอยู่นี่คือจังสุดเด่นของหมู่บ้านนี่ปูปูห่วงสุดนี่ อย่ามันกลับขึ้นมาอีก
เอ อย่านมันกลับมาเป็นข้างบนอีก
จ้ะ
ก็มันมันมันแปลกๆไหมในความฝันนะ
ค่ะปู
มันก็มีเกี่ยวอยู่เพราะว่าฝันเห็นผู้ชายสองคนขึ้นไปทั้งหลังคาบ้านโอ้ยเลขสองหาต้นนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ผู้คิดว่ากันฝันแนวนี่ผู้ตีใช้เลขสองหาได้ดิ เพราะว่ายังว่าตีมัน
ค่ะ
โดนมันสิมาที่เลขสองหา
ค่ะ
แต่กับว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเก้าสองหาก็ได้เลขสามตัวน่ะ
จ้ะ
อันผู้ใดมักเลขสามตัวก็คือเอาเก้ายืนหนาเด้อชุดเก่าเด้อชุดเด่นเก่าน่ะ
จ้ะ
อ่าหลักร้อยบอกเขาว่าแค่นี้
หลักร้อยค่ะ
เออหลักร้อยให้เป็นเก้า
เป็นให้อ่าหลักร้อยให้เป็นเก้าของสุดเก่าแม่นบ่ค่ะปู่
อ้าว ผู้ใดสิลากลงมาตัวตัวไม่ก็ได้
อ๋อจ้ะจ้ะได้ค่ะปู่แต่ว่าหลักร้อยนี่ให้เป็นเก้า
ลากลงมาใส่ตัวเองก็ได้ เออ
จ้ะ
หลักร้อยคือเก้า
จ้ะ
ระแวงเลข <laughs> คุมเก่าไหมระแวงระแวง
ค่ะ
มันเมื่อระแวงแล้วก็นั่งแนมเบิ่งโดนน่ะที่จะเช้ามานี่ก็นั่งแนมสันทงานได้ก็นั่งแนมแนมแนมไปแนมมาโอ้ยออกซะเนาะออกซะเนาะออกสุดเก่าซะนี่
อืม ค่ะปู่
มันติดไงนั่งแนมไปแนมมาสองมีเลขอยู่สองคู่เด่นมันดิ้นไง
คู่ใดดินค่ะปู่
คู่สองหากับคู่หาสี่มันดิ้น
อ๋อค่ะปู่
มันติง
จ้ะ
มันตาเขาจะเมียนบ่ว่าซั่นดอก บ่นะว่าซั่นดอกนั่งไปเบิ่งนะใครยี่ตาเบิ่งแล้วก็เลี้ยงเบิ่งใหม่ มันเต้นจับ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 มันดิ้นคือมันสิโดดออกนี่แหละ
อืมจ้ะจ้ะได้ค่ะปู่
กูก็ได้ว่าเอ๊ะนี่นี่มันสิแม่นได้ดิว่าซั่นดอกก็นี่แหละจังว่าเขาระแวงว่ามันสิกินย่างย่านมันสุดเก่าขึ้นข้างบนอีกนะ
จ้ะ
อ้าวคลิป YouTube เฮาเบิดไป
บทเอ่อแต่ว่าปู่ให้พรได้นะคะปู่เวลาเต็มสิบนาทีพอดีแล้วค่ะปู่
เออเอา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  เด้อญาติโยมเอ้ยเจริญพรเด้อบาดนี้ให้ ถ้ากันสื่อกันเหรียญกับข้าวหอมปากหอมคอแค่เสียไปทุ่มไปเที่มันหลายมันก็สิได้ซุงวดอยู่ดอก แต่ ให้ถ้ากันตัดสินใจดีๆก่อนสิซื้อ แล้วก็ซื้อหน่อยตัวหน่อยซื้อตัวหน่อยซื้อตัวหลาย ตัวกองซื้อหน่อยเอ้ตัวกองซื้อหลายตัวกลับซื้อหน่อยไปกันเด้ออย่าสิพากันไปซื้ออันเสมอต้นเสมอปลายเพราะว่า กันถ้ามันถึงตัวกลับเขาก็ได้ทุนขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้ามันออกตัวตรงๆเขาก็ได้หลาย
ค่ะ
คืองวดแปดคืองวดวันแปดสามนี่แหละ กูบอกแล้วกำชับใน YouTube เดี๋ยวว่าตัวร่องสิออก
ค่ะ
แถวนี้ มืออื่นนี่ บ่แน่ อาจตัวเด่นสิเขา แต่แต่ผู้สิว่าระบุว่าตัวใดตัวเด่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่สี่ตัวหนึ่งศูนย์สองหนึ่งหนึ่งหกกับสองศูนย์
จ้ะ
ซึ่งมีมีสิทธิ์ออก
ค่ะ
อ่าเด้อไอ้ไอ้ลูกหลานญาติโยมทุกผู้ทุกคนพากันอยู่เย็นเป็นสุขปีใหม่เฮาแล้วกะเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองอยู่เย็นเป็นสุขเด้ออ่าอ่านี่ครับนี่ละเอา
ค่ะ ค่ะ ปู่ขอบคุณปู่หลายๆนะคะ ปู่กราบนมัสการนะคะ สาธุนะคะ
เออเจริญพรเจริญพร
ค่ะค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาค่ะ จากปู่ทองดำนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเมื่อวานนี้ตัวเลขของปู่แล้วก็เขามาเป็น แปดสาม ตรงๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอามื้อนี้นะคะตองหวดกันเลยนะคะสำหรับลาวพัฒนาของปู่ทองดำงวดวันที่ สิบสอง มกราคมนะคะ มื้ออื่นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสุดเด่นนะคะ เด่นเด่นถ้าบ่กลับนี่สิมีแค่สี่คู่นะคะบัดนี้ปู่เราก็กลับให้พร้อมนะคะพี่น้องคะสุดเด่นก็มี หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สองหนึ่ง หกหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งสอง ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะล่อง หนึ่งหนึ่ง กับ สี่สี่ ปูละมักส่วนโตละมักหนึ่งหกแล้วก็ สี่สี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะวันนี้ปู่เราก็มีความกังวลใจนะคะ เกี่ยวกับตัวเลขเด่นชุดเก่าของอ่างวดเมื่อวานนี้นะคะ ตัวเลขหกคู่นี้นะคะ ปู่เราก็กังวลใจคล้ายๆว่ารู้สึกว่าความรู้สึกคือจังว่ามันสิมาออกว่าซั่นพี่น้องแอดก็เลยเขียนไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพร้อมนะคะสำหรับตัวเลขชุดเก่าแต่ว่าเป็นชุดเด่นนะคะ พี่น้องคะมีสามสอง สามสี่ สามห้า ห้าสี่ สองห้าแล้วก็สองสี่นะคะ ปู่ได้เพ่งนั่งเพ่งเบิ่งตัวเลขหกคู่นี้นะคะ ก็เลยเห็นสองคู่เนี่ยคือจังมันมันเด้งๆออกมามันสิโดดออกมาประมาณนั้นพี่น้องคะตัวเลขห้าสี่กับสองห้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเห็นสองคู่นี้นะคะ แล้วก็หลักร้อยนะคะหลักร้อยของปู่วันนี้ปู่ว่าหลักร้อยเก้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวนะคะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนเป็นแนวทางสำหรับแนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนาค่ะมืออื่นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักชอบตัวเลขตัวใดนะคะให้พิจารณาเบิ่งมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดพี่น้องมักชอบนะคะให้พิจารณาเบิ่งดีๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับการรับชมรับฟังของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ งวดนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูล ตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะลาวพัฒนาจากปู่ทองดำค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการนะคะ พี่น้องคะหนึ่ง Subscribe หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ให้ทางรายการเพื่อที่จะได้หาแนวทางดีๆ มาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของปู่ทองดำลาวพัฒนาตัวเลขก็มีเพียงส่ำนี้ค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ